นี่เขาจะมากันกรบแกงนะดูสิลื่นโอ้โห

man I'm going He played Puma, Puma. i to That's what he played seven, he played That's what I'm going to Oh my god this is so many play the music right right not i do

พี่เบสเขาจะลงมาตรงนี้ตรงนี้นะผูภขึ้นไปแล้วภูขึ้นไปแล้ว นี่โยบีภูมิมกับข้อพลเขาจะลงมาคู่กันนะอันนี้สไลเดอร์เนี้ยถ้าเล่นเด็กเล่นนะคะต้องมีผู้ปกครองไปด้วยแล้วก็มีคนรอรับตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่ามันไหลเยอะอันนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยสูงเลยนะคะเพราะว่าเด็กๆจะกลัวเพราะว่ายาวแล้วก็ไหลกนด้วยเล้ยวไหล okay. แรงก็คนบอกว่าแรงนะนี่ดูดูนะก็ลงมา ตอนแรกค่ะตอนแรกเปิดปุ่มเหมือนจะกลัวนะเออว้า

すごい。